3 ข้อเสียค่ะของการที่มาจัดฟันช้าจนเกินไป มีคนไข้มาปรึกษาจัดฟันกับคุณหมอนะคะอายุ 22 ปีแล้วค่ะ มาด้วยฟันยื่นมากๆนะคะ ไปปรึกษาจัดฟันมาหลายที่แล้วค่ะ คุณหมอจัดฟันบอกว่าจะต้องเป็นการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรเท่านั้น น้องเนี่ยค่ะไปดูคลิปมาค่ะ ที่หมอเนี่ยสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของขากรรไกรล่างมาทางด้านหน้าได้ ก็เลยถามคุณหมอว่าคุณหมอคะหนูอยากใส่เครื่องมือแบบนี้สามารถทำได้ไหม พอหมอดูการสบฟันแล้วก็ฟิล์มเอ็กซเรย์ก็เห็นด้วยค่ะว่าเคสนี้เป็นการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรจริงๆ ถ้าจัดอย่างเดียวอะทำได้ค่ะ แต่อาจจะไม่สวยมาก หนึ่งข้อดีมากๆเลยนะคะ ในการจัดฟันที่มาจัดได้ถูกเวลาในเด็กเนี่ยค่ะก็คือคุณหมอเนี่ยสามารถวางแผนที่ตุ้นการเจริญเติบโตของขากรรไกรล่างมาทางด้านหน้าได้ เคสแบบนี้ค่ะ ถ้ามาได้ถูกเวลานะคะ จะทำให้รูปหน้าเนี่ยดูดีขึ้นและฟันก็ไม่ยื่นแบบนี้ ภาวะการสบลึกที่เห็นเนี่ยค่ะจะยับยั้งการเจริญเติบโตของคางออกมาทางด้านหน้านะคะหลายๆเคสค่ะหมอก็จะเจอว่าฟันเนี่ยไปกระแทกเหงือกทำให้เหงือกเป็นแผลหรือไปกระแทกฟันทำให้ฟันโยกได้ หลาย ๆ เคสที่มีคางหลุบแบบนี้ค่ะ ผู้ปกครองจะให้ประวัติว่าน้องเนี่ยนอนกรนนะคะ นั่นหมายถึงว่าออกซิเจนขณะที่น้องหลับเนี่ยค่ะจะเข้าไปไม่เต็มที่ตื่นขึ้นมาน้องก็จะไม่ค่อย fresh ค่ะ แล้วก็จะส่งผลต่อส่วนสูงของน้อง ๆ ได้ด้วยนะคะ อันสุดท้ายเลยค่ะ เวลาน้องยิ้มแล้วฟันยื่นแบบนี้ค่ะ น้องก็จะไม่มั่นใจ ถ้ามาจัดฟันร่วมกับการปรับโครงสร้างหน้าเนี่ยค่ะ รูปหน้าของน้องเนี่ยก็จะดูดีขึ้น ฟันก็จะแลดูไม่ยื่นค่ะ น้องก็จะยิ้มมั่นใจขึ้น ระยะเวลาที่ควรจะมาตรวจแล้วก็ปรึกษาคุณหมอจัดฟันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 9-12 ปี หมอก็จะดูเคสนะคะ แล้วก็จะประเมินอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าเราจะใส่เครื่องมือเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของคางมาตอนไหน ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมเฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ